สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องอดัมสามจึกนะครับวันนี้ วันนี้เราจะมาทดลองกันระหว่างไอ แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับกับไอ เจลล้างมือนะครับช่วงนี้เป็นโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ต้องทดสอบดูว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับแล้วก็มีไฟแช็กด้วยนะครับ ผมก็จะลองดูว่า แอลกอฮอล์ของเจลล้างมือมันเท่าไหร่เนี่ย เขาบอกว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น้ำยาล้างแผลน่าจะอยู่ที่ น่าจะเจ็ดสิบเท่ากันแหละครับ ใช่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับนี่ดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันระหว่างซอนนี้อันไหนจะติดไฟง่ายกว่ากันนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับนี่คือ อี พี แรกของเรานะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า รบกวนไอ้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับพยายามอย่าออกจากบ้านครับ เขาบอกว่าอะไรล่ะ อยู่บ้าน อะไรนะ อะไรนะ
อ่ะอยู่บ้านเพื่อชาติหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เอออยู่บ้านเพื่อชาติหยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้แต่ผมก็อยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับผม
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ผมจะทดลองให้ดูนะครับอันนี้คือ จี พี โอ นะครับแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะไม่เห็นค่ะ
แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เข้ามาใกล้ๆไม่เห็น มันโดนแฟลชมันไม่เห็น
นี่ครับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำยาล้างแผลเราธรรมดาตามบ้านเราเลยนะครับอันนี้คือ เจลล้างมือของเรานะครับ
นี่เจ็ดสิบห้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใช่ไหม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง ตึ๊ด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 
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขา
ใช่ใช่อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเจลระหว่างเจลล้างมือนะครับกับแอลกอฮอล์ล้างแผลเรานะครับเราก็อยากทดสอบว่าอันไหนมันจะติดไฟง่ายกว่ากันนะครับ ไปดูกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทดสอบจุดเริ่มต้นคืนนี้นะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ โอ้วันนี้โคตรร้อนเลยนะครับ สุดยอดเลย ทดสอบก่อนนะครับนี่ดูครับกำลังเทนะครับกำลังจะเทลงไปนะครับ แล้วครับไม่เทเยอะนะครับเผื่อมันจะวูบใส่ผมนะครับ นี่คือ
อะไรคือวืบคะ
<laughs> อันนั้นแหละครับนี่คือน้ำยาล้างแผลนะครับแอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเอ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับน้ำยาล้างแผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองดูนะครับ เทแล้วนะครับผม นี่คือไฟแช็กของเรานะครับ โอ้โหติดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับ อันนี้คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แอลกอฮอล์ที่ไหนก็ติดไฟไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้มันยาล้างแผลเราก็อยากรู้ไงเรา
มันก็ติดไฟเบิดนะ
เราเอาก็อยากรู้ไงว่าอันไหนมันจะติดไฟง่ายกว่ากันระหว่างแอลกอฮอล์ล้างแผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ อันนี้เจลล้างมือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันไหนจะติดไฟง่ายกว่ากันเนาะ
เอาเจลล้างมือส่วนผสมมันก็เยอะ
มันก็ต้องลองดูก่อนไงเธอดูก่อนนะครับ ดับไม่ดับไม่ดับก็พูดแล้วนะครับดับแล้วนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ เจลล้างแผลเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะครับอันนี้คือเจลล้างมือนะครับนี่เจลล้างมือนะครับทำความสะอาดมือนะครับผมจะลองทำให้ดูนะครับ เบียดลงไปแล้วนะครับ
เอาคือบีบลายแท้
โอ้ทดสอบทดสอบซื้อลองดูครับมันจะมีปฏิกิริยายังไงกับไฟนะครับห้า สี่ สามสองหนึ่งเอาเลยนะครับ เฮ้ยมันก็ติดไฟเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
อ้าว มันก็แอลกอฮอล์คือกันเนาะ
เฮ้ย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พู้นน่ะ
อันนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าสำหรับสำหรับสายตาผมนะครับผมว่าอันแอลกอฮอล์ล้างแผลน่าจะติดไฟไวกว่านะครับ แต่
เท่ากันค่ะ
ใช่เหรอ แต่นี้มัน ของของเจลของเจลล้างมือมันจะติดไฟง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นก้อนดูนะครับนั่นเห็นปะมันเป็นก้อนนะครับอันนี้คือเขียงบ้านผมนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้แล้ว นี่ไงครับ โอ้โห นี่ครับอันนี้ครับแล้วก็มันจะบึ้มปะวะ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วอันแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่มันสามารถใช้ล้างมือได้ปะ
ล้างได้ ทำความสะอาดได้ทำความสะอาดได้ทุกอย่าง
ใช่ไหม ทำความสะอาดได้เหมือนเดิมใช่ไหมถ้ามันโดนแผลมันก็แสบเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ก็ใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็ผมแค่อยากจะมาลองดูเฉยๆนะครับ รบกวนติดตามด้วยนะครับช่องอดัมสามจึกนะครับวันนี้ผมจอห์นนี่บ๊ายบายแล้วครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย